สวัสดีค่ะทุกท่าน ท่านกำลังรับฟังเรื่องราวดีๆจากช่องแม่นางการะเกตุ วันนี้ขอเสนอ บทคัดย่อส่วนหนึ่งของหนังสือ ความเอื้อเฟื้อพลังกรุณา สู่การเปลี่ยนแปลงตนเองและโลก เชิญทุกท่านรับฟังได้แล้วค่ะ ตอนท้ายของการภาวนา ให้หันกลับมามองภาพของโลกสักครู่หนึ่ง ใคร่ครวญถึงการพึ่งพาอาศัยกันของสรรพสิ่ง และพยายามปลูกฝังการรับรู้ความจริงที่เที่ยงตรงยิ่งขึ้น เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางน้อยลง ให้เข้าใจว่าปรากฏการณ์ทุกอย่างไม่เที่ยง พึ่งพาอาศัยกัน จึงไม่มีปรากฏการณ์ใดดำรงอยู่อย่างอิสระ อย่างที่เราคิดเสมอ การตระหนักรู้เช่นนี้ จะนำไปสู่วิธีการรับรู้โลกที่มีอิสระมากขึ้น พยายามรักษาความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับปัจจุบันขณะสักครู่หนึ่ง สภาวะดังกล่าวนั้นเรียบง่าย เป็นธรรมชาติ ซึ่งจิตเป็นอิสระจากความคิดที่ฟุ้งซ่าน วิธีเพาะบ่มความเอื้อเฟื้อ ความกรุณา ความเอื้อเฟื้อมีอยู่ในตัว อาจมีความผันผวน ถูกความคิดอื่นเข้ามาแทนที่ การภาวนาสร้างความคุ้นชิน คือการฝึกฝน ท้ายที่สุดจะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลง วิธีการมองคนอื่น และโลกรอบตัวเรา หากเรามองว่าคนอื่นก็มีความต้องการเหมือนเรา ในแง่ที่ปรารถนาความสุข และไม่อยากมีทุกข์ เราจะจัดการกับชีวิตประจำวันของเราด้วยความกรุณามากขึ้น การเตรียมตัวภาวนาในเบื้องต้น ต้องหาที่เงียบสงบ เมื่อเราเริ่มภาวนา ตรวจสอบแรงจูงใจของเรา เพื่อบ่มเพาะความรักที่ไม่หวังผลตอบแทน และความกรุณา จิตใจมีความพร้อมชัดเจน และจดจ่อ พลังสมาธิจดจ่อได้ด้วยลมหายใจ